สวัสดีครับ วันนี้ GTR Bike มาแนะนำจักรยาน TRINX นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น B700 New นะครับ 2017 สำหรับตัวนี้ก็เป็นดิสน้ำมันนะครับ 27 speed Altus ดุมแบริ่ง Novatec เฟรมซ่อนสาย โช้คลมนะครับ ปรับแข็งอ่อนได้ เติมลมได้ สวยงามมากเลยนะครับ 127.5 นะครับ ราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ GTR Bike 0802515885 นะครับ หรือจะเข้าไปชมใน Facebook ก็ได้นะครับ Facebook GTR Bike เว็บไซต์ www.tinx-format.com นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ 16 นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ